จ้าเอสวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Mobile วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับ ถ้าพี่การจำไม่ผิดนะเอาละเปิดเสียงเกมนิดหน่อยครับโอเคเอาละสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มต้นเอาชีวิตรอดโดยการฟักไข่เจ้าไวเวิร์นที่เราได้ติดค้างเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนแฟบ ปะและนี่ก็คือเครื่องที่พี่คราฟเอาไว้นะครับนี่ เครื่องทำไข่นั่นเอง เราจะต้องมีอุปกรณ์นี่นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็น้ำมัน หลังจากนั้นเมื่อเปิดเครื่องแล้วนะครับมันก็จะมีรูปไข่ลอยมาที่หน้าจอเล็กๆที่ตัวเครื่องแบบนี้นะครับเราก็เปิดแล้วก็เอาไข่ใส่ไปได้เลยครับคราวนี้ มันก็จะมีเวลานะครับนับอยู่ที่ไข่เห็นปะ อ่าเป็นตัวเลขนะครับเมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไข่ตัวอะไรก็แล้วแต่ที่น้องเอามาใส่แล้วมันผ่านการผสมพันธุ์นะครับมันก็จะฟักออกมานะฮะ เมื่อครบถึงเลขหนึ่งร้อย จึ๊บแบบนี้เราก็กดเปิด แล้วเราก็จิ้มไปที่ไข่หนึ่งที่แล้วก็กดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึ๊บ ตอนนี้เราก็ได้ลูกไวเวิร์นมาแล้วเราก็แตะที่หน้าจอด้านขวาหนึ่งที่จึ๊บเป็นอันสำเร็จครับทุกคนแต่ว่าถ้าน้องๆอยากจะให้มันแบบรอดนะครับในกรณีคนที่ไม่มี part นะจะต้องมีนมให้มันกินนะครับนมไวเวิร์นเนาะซึ่งพี่ยังไม่ได้ไปจับไวเวิร์นตัวเมียนะครับ ถ้าเราอยากได้เราจะต้องไปยิงให้ไวเวิร์นตัวเมียสลบนะครับ มันถึงจะ เอ่อ มีอาหารกินนะครับแต่นี่พี่ปรับเอ่อให้มันโตเร็วไว้นะครับก็เลยไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ ก็แค่เอาให้มันเดินออกจากบ้านได้ก็พอแล้วครับ อ่า หืม เฮ้ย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  มีตัวมีตัวมากวนมีตัวมากวน อืม นี่แน่มีตัวมากวนจัดการมัน เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมอ๋อแมงป่องบุกบ้านก็ว่าอยู่ทำไมมี นกละมันข้างวะ นี่แน่บุกบ้านพี่เหรอ โอเคน้องๆมันจะไม่กินเนื้อนะครับ แบบนี้นะสำหรับเจ้าไวเวิร์นอ่า นี่ทำอิ่มให้มันด้วย รอบละ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเหรออุ้ย ถือว่าเยอะนะเนี่ยทำสิบรอบนะครับก็ขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ สำหรับค่าอินปิ้นหรือว่าค่าความสนิทนะครับทุกคน มาดูรอบใหม่มันจะให้เราทำอะไร หาต้องรอต้องรอ แล้วนกพี่ไปไหนอีกหนึ่งตัวอ๋อนี่ โอเค จอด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  ไปไหนไปจอดในบ้านเลยเหรอโอ้โหเกินไป จอดข้างนอกก็ได้นะ ข้างนอกใส่ไม่เท่ เข้าไปจอดในบ้านเลย <laughs> โอเค ตึ๊ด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  ตึ๊ด ลำนี้ รอบนี้ต้องการ วิ่ง ใช่ป่ะ อูต้องการกินนมฮะน้องๆจบแล้วพี่ไม่มีนมให้มันนะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวปล่อยให้มันโตไปเลย สำหรับเจ้านี่ก็จะเป็นไวเวิร์นสายฟ้านะครับทุกคนเดี๋ยวรอมันโต ทำอิมต่อไม่ได้แล้วนะครับ ระหว่างรอพี่ขออนุญาตนะฮะ พี่อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับน้องๆพอดีว่าเป็นหวัดนะครับทุกคน นอนดึกไปหน่อยนะ <laughs> หยุดงานแล้วพี่นอนดึกฮะติดเกม passive ก่อน stop all ด้วย ขอ craft กระจกหน่อย เอ่อห้าบาน ขาดอะไรครับเนี่ยน่าจะขาดเหล็กนะ ถามว่ากระจกไปไหน <laughs> พี่จะมาวางนะครับนี่ ปิดไม่ให้เวลาเราโยนเหล็กนะครับมันกระเด้งออกไปนะหรือไม่เราก็ต้องวางเตาท่าใหม่นะครับให้มันเป็นท่าที่หันหลังเข้าบ้านนะครับเวลาเรากดโยนเหล็กมันได้ได้กระเด้งแบบเข้ามาในตัวบ้านแทนนะ เออวางท่านี้แล้วมันกระเด้งกลับหลัง <laughs> มันกระเด้งกลับหลังครับทุกคน อาจจะต้องวางใหม่นะแต่ก็ขี้เกียจย้ายของนะ ชวบ อันนี้ไม่ได้ใช้ โหยซีเมนต์ ลืม ซีเมนต์กับไม้นะครับลืมลืม ลืมลืมก็แปลว่าเยอะ อันนี้ไม่ได้ใช้ จัดวางของไหม เปิดกล่อง เอาละ นี่นี่นี่ อุ้ยวางไม่ได้ทุกคน เฮ้ยวางไม่ได้ครับโดง เอา วางไม่ได้ เกินโควต้า ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีวางก่อน อ่ะได้แล้วทุกคนวางจากด้านบนลงมา ได้อยู่ได้อยู่ อ่าฮะ เฮ้ยแต่ชั้นล่างพี่วางไม่ได้ว่ะ อาจจะต้องย้ายเตาจริงๆครับ อ่าช่องนี้วางไม่ได้นะฮะ เออเตานี้มันเหลื่อมด้วยแหละ โอ้ย เหล็กก็เพียบเลย เดี๋ยวพี่ลองโยนก่อน ทุกคน กด drop ปึ๋งอ่าอันนี้ไม่ร่วง อันนี้ร่วงเปล่า drop ไปปึ๋ง อ่าไม่ร่วงเหมือนกันนะครับน้องๆแต่ว่าก็หยิบลำบากอยู่ ต้องมาหยิบฝั่งนี้ อ่ายังหยิบได้อยู่ เอาละเอาเก็บไป ชึบ ขาดคริสตัล โอ้โหไม่น่าขาดเลยคริสตัลเนี่ย <laughs> มีเยอะมากนะครับแต่ว่าเราคริสตัลในตัวนี้มีปะ น่าจะมีนะ โอ้ยังมีอยู่ครับทุกคน นิดหน่อยก็ยังดี มีร้อยกว่าอันเองเหรอ โอ้โห สงสัยต้องหาเวลาไปหาใหม่แล้วต้องหาเวลาไปหาคริสตัลใหม่ เก็บก่อนครับ อ่าครับเพิ่มใหม่เจ็ดอัน โอเค ในนี้น่าจะมีเยอะอยู่นะพี่ใส่ไว้อะ เพราะเมื่อวานพี่คาบไว้นี่ไงมีสองร้อย แล้วก็เอาอันนี้ ที่เราคราฟ เพื่อไว้ เก็บไปด้วยไป อ้าว เอามาใส่ตัวซะงั้น ชึบ เอาเก็บไม่ได้ของเต็ม <laughs> ของเต็ม เต็มตู้ เก็บไว้อันนี้เราใช้แค่อันเดียว แล้วก็มาดูเจ้าไวเวิร์นของเราใกล้โตแล้ว แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว รออย่างเดียวนะครับแต่ว่าข้อเสียคือไข่ใบนี้มันเลเวลไม่สูงไง อันนี้น่าเสียดายมากๆนะ อ๋อแล้วค่าถ้าใครเติม pass นะครับก็สามารถอัพเลเวลให้กับสิ่งมีชีวิตของน้องๆได้ด้วยนะครับเพียงขึ้นไปขี่นะแล้วก็เอาคำสั่งนะครับเพิ่มเลเวลไปใส่นะ ไอ้พวกสิ่งมีชีวิตหรือว่าไดโนเสาร์ของน้องก็จะเลเวลสูง ไอ้เลเวลได้เลเวลมาเลยโดยที่ไม่ต้องพาไปฟาร์มนะครับน้องๆก็จะเป็นวิธีที่ง่ายขึ้นนะ ก็ถ้าให้ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นไอ้เจ้าอาเจนตัวนี้เนาะเนี่ย พี่ขึ้นไปขี่นะครับแล้วพี่ก็กด ไปที่ หน้าจอด้านซ้ายเมื่อกี้ตรงนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้อ่ะจึ๊บ แล้วก็ใส่ นี่ admin shade exp กดจึ๊บเท่านี้นะครับก็ เห็นไหม เลเวลก็จะมาเพิ่มที่เจ้านกอาเจนของพี่แล้วนะ นี่เลยน้องก็อัพเลยนะครับอยากให้ stat เป็นแบบไหน พี่จะอัพ stat ตัวนี้เป็นสายบินนะครับก็คือ speed อย่างเดียว damage นิดเดียวพอ นี่ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ เอาไว้ไปขโมยไข่ไวเวิร์นรอบใหม่ <laughs> เอา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ๋อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาละ สำหรับเจ้านี่นะครับก็ โอ้บินได้เท่มากแล้วก็มีท่าพ่นสายฟ้า นี่แบบนี้ด้วย ส่วนอันนี้เป็นท่าคีบนะ ถ้าคีบก็น่าจะคีบสัตว์ระดับกลางได้นะครับตัวใหญ่คีบไม่ได้เนาะ นี่ได้ไวเวิร์นมาขี่แล้ว ตัวนี้ดราก้อนเวลเจ็ดสิบ พี่เก็บกล้องก่อนแล้วพี่ก็จะโจมตี โอ้โหพ่นไม่โดน <laughs> โดนแล้วอุ้ยตายยังแรง แรงมากนะฮะ damage สายฟ้านะครับแต่ถ้าจะให้แรงสุดก็เป็น เลเวลอ่าเป็นธาตุไฟนะ ถ้าเป็นธาตุไฟก็จะ แรงมากๆเลยทุกคน เอาละ เดี๋ยวพี่ขอ up level ให้มันก่อน ชึบเดี๋ยวใช้คำสั่งนี้ แล้วพี่ก็จะปรับให้เป็นสาย speed ไหนน้องๆเราจะเอาไว้ไปขโมยไข่รอบใหม่ ในวันนี้แหละ เติร์ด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 จะรอดปะวะ ร้อยเจ็ดสิบ ที่เหลือเป็นเลือด พี่กลัวมันจะตุยเอาดิ <laughs> พี่กลัวมันจะตุยเอาดิ ไปน้องๆเราไปหาไข่ไวเบิร์นอันใหม่กัน มาดูจะบินทันหรือเปล่า แต่รู้สึกว่ามันช้ากว่าอาเจนวิ่งนะ ถ้าตุยนี่โคตรซวยเลยนะ มีตัวเดียวด้วย <laughs> มีตัวเดียวด้วย ก็ไม่แน่นะครับน้องๆอาจจะบินทันก็ได้นะ แต่ถ้าบินไม่ทันบอกเลยว่า ซวยเลย <laughs> เหลือบินตัวเดียวในบ้าน โอเคไปฮะ เผื่อจะได้ไข่ใบที่เลเวลสูงกว่านี้นะ ตัวนี้มันเลเวลหกสิบเองนะที่เราจับมานะครับ ไอ้ที่เราได้มานะ อ่าและนี่ก็คือ รังของไวเวิร์นเดี๋ยวเราจะบินไปทางขวาก่อนเลย ฟืบแต่ถ้าจะเอาแบบบินง่ายๆก็อาเจนบินง่ายกว่านะ ไวเวิร์นค่อนข้างที่จะบินยากนะ เฮ้ย สายฟ้าบินมา พี่กวยอันฟ้าดิอันฟ้าน่าจะบินไวอะ กลัวอันฟ้าแบบไล่งับนี่ตุยแน่เพราะตัวนี้เลือดน้อยมากนะครับสำหรับเจ้าไวเวิร์นของพี่นะ และไข่แถวนี้ก็ยังไม่ ดับซะด้วยสิ ยังไม่ดับเลยน้องๆ แถวนี้ เฮ้ยดับใบใหม่มาแล้วทุกคน เจอคาตา เจออะไรอะ โอ้โห มันจอดยากกว่าอาเจนเยอะเลยน้องๆ เฮ้ย อย่านะเว้ย วิวสี่สิบโอ้โหน้อยกว่าไอ้ตัวนี้อีก ไป มันมาแล้ว โอ้โหบินตามเป็นฝูงเลยน้องๆ แต่เลเวลน้อยจัดเดี๋ยวรอไอ้พวกนี้ออกจากรังก่อน มานี่มานี่มานี่ บินล่อมันออกจากเขา แล้วเราก็วนกลับไปหาใบใหม่ <laughs> เดี๋ยวมันก็ไปตีสิ่งมีชีวิตอื่นนะครับไอ้พวกเนี้ยถ้าเราล่อมันออกมาได้นะเออ ล่อมันล่อมันแล้วเราก็กลับไปหาต่อเฮ้ยเหมือนว่ามันจะเริ่ม drop แล้วนะวันก่อนเราบินมาตรงนี้เหมือนกันนะมันไม่ drop นะวันนี้มัน drop แล้วนะครับแปลว่าเรามีโอกาสจะเจอไข่ใบใหม่ที่มีเลเวลสูงๆกันอีกแล้ว เฮ้ยนั่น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 เห็นไหมเห็นไหม แต่ว่า พี่ต้องล่อ ล่อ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 โอ้ย ไวเวิร์นสายฟ้ามึง โอ้ยทำไมเลือดพี่ยุบเยอะจังวะ เรามันออกจากรังทุกคนโอ้ยอันฟ้าตามตูดมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอมัน มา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  <laughs> คือน้องต้อง up speed ให้เร็วกว่าร้อยห้าสิบนะครับทุกคน ไม่งั้นแล้วก็หนีไม่พ้นแน่นอนพี่บอกเลย ไวเวิร์นใส่ไอ้ไวเวิร์นอันฟ้ามันตามวะมันเอาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อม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  ขอเก็บ airdrop ก่อนเผื่อได้ของดีแล้วก็แวะซะด้วย คงไม่มาตรงนี้ใช่ไหมคงไม่โดนช็อตเดียวตุยนะ โอ้โหแต่ตีวงกว้างจัดเลยทุกคน <laughs> ตีวงอย่างกว้างเลยไวเวิร์น มันคงไม่มาหรอกนะ ท่านมาพี่ก็ตุยอ่ะ เฮ้ยได้กุญแจสิบอัน สุดยอด อ่าได้ของดี ไปเลย ไปขโมยไข่ใบนั้นกันดีกว่าคือพี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับเลเวลเท่าไหร่แต่ก็หวังว่ามันจะเออเลเวลสูงนะ ใบแรกได้มาแค่สี่สิบเองโอ้โห โชคไม่ค่อยดีไอ้มึงยังจะกลับไปอีก เฮ้ยนั่นมังกรไฟ เราต้องล่อ ให้พวกนี้ออกไปน้องๆ เอา นี่นี่แม่มังกรไฟแน่นอนตัวนี้ครับทุกคน มันมันเยอะจังวะ เยอะเกินไป ลบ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  <laughs> เฮ้ย มาดิมาดิออกมา โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมเข่าอ้อมเข่าอ้อมเข่าสูตรเดิมสูตรเดิมสูตรเดิม อ้อมเข่าครับ <laughs> สูตรเดิม เฮ้ย ไข่กัดวะ แล้วก็วนกลับไปที่เดิม โหเมื่อกี้เจอทั้งมังกรไฟแล้วก็สายฟ้าเลย แต่จะลงไปเก็บยังไงให้ปลอดภัยวะ มาชึบ เฮ้ย หรือว่าเท่าไหร่วะ โอ้ยตามจริงเลยมึงอะโอ้โห มาเป็นฝูงเลยทุกคน บิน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 รอบนี้ไปฝั่งนี้มั่ง ตามมาตามมา หรือว่าเท่าไหร่วะ หกสิบอุ้ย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  อุ้ย หกสิบอีกแล้ว เร็วน้อยเกิน บินดีก่อนบินดีก่อน โอเควนกลับไปใหม่ <laughs> นี่โอ้หกสิบอีกแล้วน้องๆใบที่สองแล้ว มาดูใบนี้ เฮ้ยหกร้อยกว่า เฮ้ยตาฝาดไปเนี่ย หกร้อยกว่าทุกคน ไหนวะ สี่สิบ หกร้อยยี่สิบ โอ้โห มังกรสายฟ้าหกร้อยยี่สิบ save เกมก่อน save เกม โอ้โหตัวนี้ อ่าถามว่าเอ่อเราจะดูยังไงว่าไข่ใบไหนจะเลเวลสูงครับก็ถ้ามีมังกรตัวเมียนะครับอยู่แถวนี้แล้วมังกรตัวเมียตัวนั้นเลเวลสูงไข่ก็จะออกมาเลเวลสูงตามมังกรที่อยู่แถวนี้นะครับ wyvern เออตาม wyvern ที่มันอยู่แถวเนี้ย อ่ายิ่งเลเวลสูงนะครับมันก็จะเลเวลสูงตามอ่า ตัว wyvern ที่อาศัยอยู่แถวนี้ด้วยนะครับทุกคน เฮ้ยพี่ได้ ตัวผู้ตัวเมียไม่รู้อะแต่ได้เผ่าพันธุ์ที่ดีแล้ว บอกเลยโคตรดีอะเลเวลขนาดนี้ หาอีกหาอีก โอ้โหแจ๋วเลยทุกคน อ่าฮะ โอ้เลเวลถูกใจพี่มากหกร้อยยี่สิบ คือไดโนเสาร์หรือสิ่งมีชีวิตอ่าในเซิร์ฟของพี่นะครับ เลเวลสูงสุดหกร้อยนะฮะแต่ว่าเราได้หกร้อยยี่อ่ะน้องเอ้ย ถือว่าไม่ธรรมดาเลยโคตรโชคดี หกร้อยยี่ แม่มันน่าจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งที่เราล่อออกไปนะครับในช่วงแรก เลเวลอย่างสูง แถวนี้ ยังไม่เอ้ยไข่แล้ว อันนี้มังกรพิษ เดี๋ยวเท่าไหร่ไม่รู้ หาฮะ จอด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  สามร้อยแปดสิบ ติดปีกว่ะ เร็วเอ้ยเดี๋ยวแม่มาเจอ ไอ <laughs> เดี๋ยวเร็ว โหยมาเป็นฝูง <laughs> มาเป็นฝูง สุดเดิม ล่อมันออกมา เอาละ พอหลุดเขตจอนะครับเวลาแบบ เราบินพ้นระยะมันก็จะเลิกตามเราโดยอัตโนมัตินะสำหรับเจ้าสิ่งมีชีวิตพวกนี้นะ แล้วเราก็จะวนกลับมาเหมือนเดิม <laughs> วนกลับมาเหมือนเดิม จูดู แล้วก็เบอร์เฮไข่เหมือนเดิม เอาละ ต้องมาวนที่นี่บ่อยๆนะครับน้องๆใช้เวลาเป็นวันในเกมนะ สักวันเนี่ยมีโอกาสที่มันจะ drop นะ บินมาเป็นเพื่อนเอ้ย บินเป็นเพื่อนกันเลยจังหวะนี้ สิ้นสุดแล้วใช่ไหม เหมือนจะสุดแล้วครับทุกคนแถวนี้ อือดู <laughs> ไม่ทันพี่เราพี่ up speed มาสูง <laughs> บินกลับไป survey อีกรอบหนึ่งนะครับน้องๆเพื่อจะเจออีก หวังหวังเขาเรียกว่าอาหวัง <laughs> อาหวังอาหวัง เดี๋ยวต้องกลับไปฟักไข่ใบใหม่แล้วโอ้โหเลเวลสูงชอบถูกใจ ถูกใจพี่จัดเลยหกร้อยยี่สิบ ต้องบอกว่าเป็น boss map ของพี่เลยไอ้หกร้อยก่อนเนี่ย แต่ว่าวันนี้เรายังไม่ได้ไข่มังกรไฟเลเวลสูง ต้องหาสักใบหนึ่งแต่มันยังไม่ drop ไงเดี๋ยวอนาคตค่อยมาวนใหม่นะถ้าเกิดว่ามันยังไม่ drop นะ สำหรับมังกรไฟนะ ตอนนี้เราได้พิษสามร้อยบวกบวกและ สายฟ้านะฮะ top เลยหกร้อยยี่สิบ เป็น top ไข่เลย โคตรสูงนะเลเวล โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวอนาคตนะครับพี่จะมาเคลียร์นะไอตัวไหนเลเวลแบบ น้อยๆนะ พี่จะจัดการให้หมดเลยเพื่อให้เหลือแต่ตัวเลเวลสูงๆเอาไว้นะ สำหรับพวกแม่ไวเวิร์นนะมันจะได้ drop ไข่มาให้นะครับแล้วก็เดี๋ยว อนาคตเราก็ต้องมายิงให้มันสลบด้วยนะ เพื่อจะเอาไข่ไอเอานมจากมันนะ ว่าแต่ไอตัวที่พี่อยู่มันตัวผู้ตัวเมียวันเนี้ย ตัวที่ขี่เนี่ย ยังไม่ได้สังเกตเหมือนกันนะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็สิ้นสุดเขตของรังไวเวิร์นแล้วเดี๋ยวพี่เช็คก่อน ของพี่ตัวผู้ตัวเมียวะโอ้พี่เป็นตัวผู้อะน้องๆคือเราต้องใช้ตัวเมีย เราต้องยิง ตัวเมียแถวนี้ มันสลบ สักตัว มีป่าวะ นี่มันตัวอะไรทาเปจารา ไอตัวที่บินออกมามี อ่อนๆไหม แบบตัวแบบอ่อนๆอะ แปดสิบนี่อ่อนสุดไป <laughs> คือต้องทำกับดักนะถึงจะยิงมันแบบง่ายๆนะถ้าไม่ทำกับดักนี่ไม่ไหวนะทุกคน ส่วนนู้นก็คือ อันฟ้าปะ โอเคไม่เป็นไรกลับบ้านไปฟักไข่ดีกว่าครับน้องๆเห็นแล้ว บ้านเราก็อยู่ที่เสาแดงนะก็อยู่ไกลไกลไกล ไกลจริง <laughs> อยู่ใกล้โขเลย บินกลับไปก่อนครับน้องๆโอ้หกร้อยแปดสิบ โอ้ยกิโลฟิน มันต้องโหดมากๆแน่นะครับไอตัวหกร้อยแปดสิบเนี่ย แต่ประเด็นคือ เราไม่มีเอ่อในส่วนของ นมดิพี่กลัวมันจะกินนมอ่ะแล้วส่วนใหญ่มันกินนมด้วยนะลูกไวเวิร์นอ่ะ เดี๋ยววันนี้เอาฟัก เอาไข่ไปเก็บก่อน น้องๆแล้วก็เดี๋ยว วันหน้าเรามาทำกับดักหานมไวเวิร์นกันดีกว่า ก็คือต้องไปยิงไวเวิร์นให้หลับแล้วก็ขโมยนมในตัวไวเวิร์นตัวเมียมานะ วันนี้ไม่ไหว แต่ว่าพี่ก็อยากได้ทาเปเหมือนกันวะ <laughs> อยากได้เลยตัว ทาเปจารานะ พี่ว่ามัน บินเกาะผนังง่ายอยู่อุ้ยสามร้อยน่าจับมากเลย แต่พวกนี้ไม่ค่อยลงพื้นดิขยันบิน <laughs> ขยันบินจัดเลยพวกนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไอ้พวกนี้มันขยันบินนะไอ้เจ้าทาเปเนี่ย เอาละถึงบ้านเราแล้วมาเราอยู่ฝั่งนู้น ชวบ แถวบ้านพี่มันมีไวเวิร์นอยู่ตัวหนึ่งนะเลเวลเยอะด้วยวันก่อนพี่เห็นมันอยู่นะไวเวิร์นไฟไม่รู้มาเกิดได้ไงบ้าบอ สงสัยบินมาหากินเดี๋ยวนี้ จอดจึ๊บโอเค นี่สายบินนะตัวนี้สายขโมยไข่เอาละทุกคนเอาไข่ไปใส่กัน ชวบ เฮ้ยได้มาสี่ใบนะครับก็ใส่ไปเลย ชึบโดยใบที่หนึ่งเลเวล หกสิบปาวแววแววแววมังกรไฟดิ ใบที่สอง ใบที่สอง ตัวนี้ก็จะเป็นไวเวิร์นสายฟ้าเลเวลสี่สิบ ใบที่สามนี่ นี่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 ตัวนี้เลย top tier หกร้อยยี่สิบ อีกตัวหนึ่งสามร้อยแปดสิบ เลือดหนึ่งหมื่นเลยวะ ตัวนี้ หกร้อยยี่สิบเอาเป็นว่าเราจะเอาเอ่อ มังกร พิษ เออมันบอกพัดตัวผู้ตัวเมีย ไม่บอกนะมันสุ่มนะครับน้องๆฝากออกมาเลย อ่าฮ่า ตัวผู้ตัวเมียวะ ตัวผู้อีกแล้ว ส่วนไอ้หกร้อยแปดสิบพี่ยังไม่เอาออกนะเพราะว่าพี่จะรอไอ้นมนะเพราะว่าพี่จะไว้ทำค่าอิ่มด้วย แล้วก็ตัวสุดท้าย เอาเป็นมังกรไฟ ขอเป็นตัวเมียสักตัวดู เดี๋ยววะเดี๋ยววะ อ่ะ แล้วก็ นำมันออกมา ให้มันเป็นตัวเมียสักตัวได้ไหม แกมาเป็นตัวผู้หมดไม่ไหวเด้อ หุยจะปีกมังกรไฟสวยอะน้องดูดิสว่างมาก สีแจ่มกับเพื่อนเลย ไหนเข้าไปดูใกล้ๆดิ หุยตัวมังกรไฟสวยมากครับตัวผู้อีกแล้ว เฮ้ยตัวผู้หมดเลยเฮ้ยตัวเมียหนึ่งตัวครับตัวสายฟ้าโหอย่างน้อยก็มีตัวเมียหนึ่งตัวฮะ มีตัวนี้ต้องการนม ตัวนี้ต้องการเดิน ส่วนตัวนี้ เหลือเจ็ดวิหกวิจะสามารถรู้ได้ว่าเขา ต้องการ ทำอะไรนะ ค่าความสนิท ต้องการนมโอ้โหไม่มีเลยโอเคเดี๋ยวเราจะเลี้ยงให้มันโต ตอนนี้ก็ stop พอ passive แล้วก็รอโต ส่วนตัวนี้ไม่ต้องทำอิ่มหรอกมั้ง มังกรไฟเลเวลมันน้อยสี่สิบ นะ ส่วนตัวนี้ โอ้แต่ตัวนี้ดิ ได้เป็นหมื่นเลยเวลสามร้อยนะ พี่ใหญ่นะพี่ใหญ่ <laughs> มังกรพิษ เดี๋ยวรอมันโตนะครับน้องๆโอเคครับน้องๆก็เป็นว่าวันนี้นะครับพี่การก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแต่ตัวนี้เท่ว่ะ <laughs> ก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าพี่จะไปจับนะครับไวเวิร์นเพื่อหานมแล้วนะครับน้องๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอเบรกก่อนโอ้โหเล่นมานานเหมือนกันนะเนี่ยมืดเลย <laughs> โอเคอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ขอให้น้องๆมีความสุขในช่วงปิดเทอมนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ ขอเลี้ยงลูกไดโนเสาร์ก่อน <laughs>